ทำไมในไลฟ์ภาพไม่ขึ้นนะ
เอาค้าง
ปัญหาคือภาพภาพไม่ขึ้น
บรรยากาศ ไปจบการไลฟ์เพียงเท่านี้ครับได้ได้แล้ว
ทำไมภาพ เอ
อืม
อสุดยอดว่ะแก้ไขอยู่ตั้งประมาณห้านาที
น้ำตาไหล
เฮ้ยแต่ว่าไลฟ์ของเราครั้งเนี้ยภาพสวยขึ้นนิดนึงนะเราจะยอมแลกกับ
เกินห้าสิบ
frame rate ที่ทรมานเลยนะ เฮ้ยใส่อะไรลงไปหน่อยสิมีแต่น้ำอ่ะมันมีแต่น้ำลูบท้องเหรอ เรากลัวว่าเราเดินไปแล้วเราก็จะหาทางกลับไม่ได้เด็โอ้
ไม่ต้องห่วงนะพี่โมมีคนช่วยเหลือพี่โมตลอดเวลา
ครั้งที่แล้วให้เรากระโดดหน้าผาลงไปไม่ใช่เหรอ
ใช่ไหมแล้วเมื่อไหร่นัดจะมาล่ะ
ไม่รู้อ่ะ
คือมันจะอยู่ อ่าครับเราเปิดแผนที่มาใช่ไหมมันอาจจะอยู่แถวสามห้าสามสองตรงเนี้ยครับสามห้าสามสองหรือสามหกสามสองเนี่ยแหละเออประมาณโซนโซนเนี้ยขอบขอบหน่อยมองแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันคืออะไร
ผมว่าผมหาเจอชัวร์
จริงเหรอ
โอ้โหมั่นใจขนาดนี้เลยวะ
นี่เราแข่ง คือตอนนี้คือกูเล่นแข่งกันหาอยู่ใช่ไหม
แข่งกันหาสมบัติว่างั้นเถอะ
นี่ไงเจอแล้ว
จริงไหม
เราเล่น <laughs> นะพี่โมมาถึงก่อนแฮะสุดยอด
จริงโอ้โห
เออชโยอ่ะเอ้ยตกใจหมดเลยไอ้เหี้ย
แปะ แปะ
เฮ้ยอีกัวน่ามึงทำตกใจเลยนึกว่าเป็นแบบมังกรยักษ์
เออ
แต่จะบอกว่าเราอ่ะก็ขาดน้ำเหมือนกันแป๊บขอน้ำหน่อยดิ
เห็นไหม ผม เอออ้าปากเลยตอนนี้ฝนตกอยู่
มันไม่ได้เดี๋ยวเราเงยหน้าแล้วไม่สำเร็จอ่ะ
สามหกสามห้ากับสามห้าสามหกอ่ะเราหากันแค่นั้นแหละ
นี่ไงเราเจอแล้ว
จริงปะเนี่ย
เอามันอ่านไม่ได้อ่ะ มันเคยอ่านไปแล้วหรือเปล่า
อ้าวโมแล้วเห็นไหม เออเคยอ่านไปแล้วหรือเปล่ามันไม่ใช่แผ่นนั้น
จริงๆมันไม่ได้ล้อเล่นเรา
จริง
เจอแล้วแต่มันกดไม่ได้
ทางเนี้ยมันต้อง challenge กับพลังนิดนึงเออเห็นไหมต้องฝึกเป็นกระโดดกบ
เออ
เออเออ
ทูมเรดเดอร์เว้ย เอื้อลงน้ำ
เออ อ้าว
ป๋อมแปม
อ้าว
มองไม่เห็นน่ะ
แล้วมันมีทางอื่นให้ไปต่อหลังจากตรงนั้นไหม
ไม่มี
เอ้า
<laughs> ไม่มี <laughs> ไม่มีแล้วผ่าน
ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องพยายามข้ามไปหรอก
เสียงอะไรอ่ะ เสียงเหมือนแมงมุมเลยเมื่อกี้
ไหน อย่ากลัวดิ โอ้ ข้างหูกูเลยใช่ถูกต้อง จัดให้เราข้ามแมงมุม ปกป้อง ไม่โดนเลย แทงไงก็ไม่โดน เออเรียบร้อย ไม่น่าเชื่อเลยอะ ว่าเราหลงทางไปอีกแล้ว
พี่โมอยากใช้ Stand ไหม
<laughs>
พลัง Stand <laughs> อยากอยากใช้พลัง Stand ไหม หมายความว่าจะมีจะมี Stand แบบว่าชี้ทางให้
จริงเหรอวะ
เออ Stand ไม่จะชี้ทางให้เลย
ไม่ว่าเราอยู่ไหนก็จะมาหาเราเจอเลยเหรอ
ใช่จะเจอเลยผมเจอแน่นอนเลย
มั่นใจขนาดนั้นเลยเหรอ
อ่ะพี่โมผิดทางแล้ว
รู้ได้ไงอ่ะ
ผิดทางแล้วไม่ใช่นี่มันถ้ำเก่าเดินออกมา
รู้ได้ไงเนี่ย
นี่มันถ้ำเก่า
เหรอ
เออ
เราต้องไปทางไหนสแตนบอกเราหน่อย
สแตนสแตนเดินสแตน เลี้ยวซ้ายไปครับ
อ๋อเรารู้แล้ว <laughs> เรารู้แล้วว่าสแตนรู้ได้ไง
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
ซ้ายเหรอ
เลี้ยวซ้ายแล้วเดินไป
<laughs> เนี่ยเหรอ
เออเดินไปเดินไป
โอ้เราว่าสแตนดูไลฟ์เราอยู่แน่เลย
กด F กด F อ่ะเดินตรงไปเลยตรงยาวๆตรงยาวๆเออ
<laughs> โอ้ยสุดยอดว่ะนี่มันระบบทำทางแบบใหม่ล่าสุด
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเหนื่อยตายนะไปนอนก่อน
เอาเหรอ นี่คือไล่กันมานอนเฉยๆเหรอ
เออเนี่ยออกขวาไป ไล่กลับมานอนด้วยอ่ะที่นอนมันอยู่ข้างหน้า
ได้โอ้โหสุดยอดว่ะ เราได้ยินเสียงคนเดินตามมาไอ้มันแซงเราแล้วแป๊บเร็วเข้า มันแซงเราแล้ว
<laughs>
<laughs> ไปทางไหนเนี่ยขวาเนี่ยเหรอ
เนี่ยซ้ายเข้าถ้ำเนี่ยเออซ้ายเข้าถ้ำมานั่นแหละ
ซ้ายเข้าถ้ำเหรอ
เออ
ไอ้นัทมันรู้ได้ไงวะ ไอ้นัทมันไม่มีสแตนเหมือนเรามันรู้ได้ไงอ่ะ
ผมเก่งไง
เออว่ะ
นั่นแหละไปเลยข้ามแม่น้ำไปเลยข้ามบ่อน้ำไปเลย
ผ่าน ไอ้นัทมันนำเราอีกแล้วว่ะ
<laughs>
อ่านัดมาละอ่ะเจอนัดละเนี่ยนัดเออไอ้นัดรู้ไอ้ต้องทำอะไร
ไอ้นัท มึงจะทำไม่ได้นะอย่างเงี้ยฮะ
เออพลังสแตง เฮ้ยสแตงหมดพลังเออเออกลับล่าง
เฮ้ยแล้วทำไงเราต้องกระโดดข้ามหินไหมเหรอ
เออใช่เนี่ยแหละต้องโดดข้ามหินมา
โอ้
โอ้นี่กูเหงามาประมาณสามชั่วโมง
เอ้ยอะ
ท้าโดดข้ามหินเนี่ยโคตรยากเลย
ได้
เฮ้ยอะ
เออโดดมาเออ
เฮ้ยทำได้ป่ะ
เออ พลังเกมเมอร์เรียบร้อยตาย
อะ ตายเลย
อ้าว ตายตายทั้งนั้น
เกมเกมเมอร์ตายเลย
ผ่านแล้วพี่โมตาย <laughs> จะแซงผมมาเด้
ไม่ได้จะแซงแค่จะกระโดดธรรมดา
แซง แซงไม่ได้ตายต่อหน้าต่อตาอ่านแม่ง
อ่านแม่ง <laughs> อ่านแม่งเลยอ่าโอเคไม่ต้องมาแล้วมั้งพี่โม
เออไม่ต้องแล้วแหละ
อ่านเอาไป หรือพี่โมไปด้านบนได้ไหมกลับไปด้านบนเคลียร์ให้ผมหน่อยมันมีแค่จุดนั้นจุดเดียวจริงๆอ่ะ
ให้เราไปคนเดียวเหรอ
เออวิ่งไปเลยตัวเปล่าไหนไหนตัวเปล่าไง
เบอร์อะไรนะ
ใช่ไหมด้านบนอ่ะเห็นไหมมันจะมีหมายเลขสามแปดอยู่สามแปดสามสิบมันเป็นถ้ำอันหนึ่งใช่ป่ะ
เออ ใช่
แล้วไอ้สามเก้าสามสิบอ่ะระหว่างระหว่างนั้นอ่ะมันจะมี
เออ
regen อยู่ตรงกลางระหว่างอันนั้นอ่ะ
โอ้โหได้นี่คือภารกิจอันเดียวที่ถ้าเราทำนี่ถือว่าวันนี้สำเร็จมากแล้วใช่ไหม
เออ ใช่ถือว่าสำเร็จมากเลย
ว้าว
<laughs> ไม่ระหว่างนี้ผมกับนัดจะนั่งชิลกันแล้วนั่งกินเนื้อปิ้งย่างที่เราเป็นผู้ชนะได้มาโอเคปะ
เฮ้ยถ้าทำอย่างนั้นนี่เผลอๆจะได้นั่งเป็นชั่วโมงเลยนะเว้ย
เออ
ได้
ได้ตัวเปล่าวิ่งไปเลย
ไว้ใจเราเลย
อืมถ้าพี่โมยิ่งเร็วนี่คือภารกิจเราก็จะเสร็จเร็วนะวันนี้
โอ๊ย <laughs> หล่นลงมาได้รับบาดเจ็บ
เอาละ
เอาละเอาละเอาละกูว่า
<laughs> ใช่ไหม
อ่ะถูกแล้วทางนี้แหละครับวิ่งตรงไปเลยครับตรงยาวไปไปไป
สแตนอย่าให้วิ่งเลยเพราะว่าเมื่อกี้เราวิ่งแล้วเราตกภูเขาเราค่อยๆไปได้ไหม
แล้วก็
เดี๋ยวเดี๋ยวกระตุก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 
แถวเนี้ยแหละ น้ำมันต้องมีแถวน้ำเนี่ย
ไหนน้ำ
อ้าวไม่ใช่น้ำเหรอเนี่ย
ไม่ใช่น้ำ
<laughs> ไม่มีน้ำเนี่ยด้านล่างเนี่ยอ่าต้องเอาไงต้องหาทางลงข้างล่างเนี่ย
ลงได้ไม่เป็นปัญหาระดับเราอะสบาย
ใช่เหรอ
เออนี่ไง
ไม่ผมยังไม่มั่นใจนะว่ามันเป็นน้ำไอ้ตรงนี้มันมีอะไรนะ
โอ้ยกูจะกระโดดออกจากหิน เออสบายนี่ไงลงมาละ เดี๋ยวแป๊บนึงสแตนกินกล้วยแป๊บนึง
ไม่ต้องกินแล้วบอกว่าอย่ากิน <laughs> มันไม่ขึ้น
<laughs> ทำไมมันสิ้นหวังงี้วะ
กินทำไมเนี่ย บอกแล้วอย่าไปกินนะสแตนบอกพลังอยู่เนี่ยไม่อย่าไปกิน
เดี๋ยวมันกระตุก
สี่สิบสามสิบแปลว่าเลยแล้วห้ามเลย เพราะจริงๆแล้วมันต้องอยู่ระหว่างสามเก้ากับสามแปดครับ
โอ้โหมันยากนะ
แล้วก็ต้องเลขสามสิบ อืม กลางคืนแล้ว
ยากว่ะ
คือพี่โม่เดินช้าด้วยแหละมันทำให้ผมทำช้าเนี่ย
มันเป็นความผิดเราใช่ไหมเนี่ย
อืมมันต้องเร็วกว่านี้ พี่โม่แพ้แล้ววันนัดเราไอ้นี้ดีกว่า
ใช่ภารกิจเราอะสิ้นสุดลงแล้วล่ะ
<laughs> mission mission fail
ใช่อ่ะ เฟลแบบ
mission fail
เราต้อง เองเหรอ
เดี๋ยวเรากลับไปที่จุดนั้นนะ
ฮะ mission fail mission fail
เรากลับไปเอ้าเรา
ไปด้วยกัน น่าจะเร็วกว่า
เออเรากลับไปที่จุดนั้นเลยเราสปอนกลับไป รู้สึก ระลึกความหลังวะ เนี่ยตรงนี้หล่นลงไปตาย
อันนี้ลงมาได้ใช่ไหม ตรงนี้ลงไปตายเลยใช่ไหม
หล่นลงไปไม่ตายหรอกแค่ใกล้ตายอ่ะ
อ๋อเหรอ
เอ๊ะไอ้นี่ไอ้นี่มันทางทางที่ผมเคยมาแล้วนี่หว่า
แต่มันมีทางอ้อมได้นะ
เฮ้ยเฮ้ยเสือไอ้เหี้ยมาไงวะ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเสือมาไงวะ
เฮ้ยจ้ะ เฮ้ย เฮ้ย
ตายแล้วตายไอ้เหี้ยไอ้โอ้ตกใจอยู่ดีแม่งตะปบหน้าเฉย
เอ้ยเรารอดว่ะ
หนีไปแล้วเหรอ
อยู่ข้างนี้อยู่เนี่ยเนี่ยเนี่ยอยู่เนี่ยศพอยู่เนี่ย
ตบ
ตายแล้วเหรอ
ตายแล้วยิงธนูโดนไม่รู้ยิงโดนอะไร ไอ้เหี้ย งง
อุ้ยกระตุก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 
เนี่ยเจอถ้ำแล้ว
เจอแล้วเหรอเจอแล้วเหรอใช่ไหม
เออเดินมาหาผมเนี่ยทางเข้าถ้ำ
เออเจอทางเข้าทำแล้ว
เออเนี่ยเดินมาหาเราเนี่ยก็จะเจอทางเข้าถ้ำไง
ใช่เหรอพี่
ใช่นี่ไงเรา
เอาจุดไฟแป๊บหนึ่งดิจุดไฟก่อนเดี๋ยวเพิ่งเพิ่งจุดไฟก่อน
เห็นไหมล่ะว่าเดินตามเรามาก็เจอทางเข้าถ้ำไม่ใช่เหรอ
ขอขอจุดไฟก่อน อ่ะใจหน่อย ตรงนี้คืออะไร มองไม่เห็น มีเสียงคนป่าด้วย
ใช่เราได้ยินเสียงคนป่า
เออหรือว่าตรงนี้วะน่าจะตรงนี้นะเนี่ย โมผมว่าใช่อ้าวพี่โมไปแล้วเหรอ ลงเลยเหรอ
ใกล้เลยตรงเนี้ยเสียงใกล้มาก
เป็น
เราเจอแล้วคนป่าสองคน
อ๋อมันอยู่ข้างนอกเนี่ยเนี่ย
นี่ ยิงมันเลย เออดี
คนนะ
สามคนมาแล้ว
มันสามเราเลยเนี่ย
วิ่งมาแล้วสี่ เฮ้ยเราจะปกป้องเอง มานี่นะ เฮ้ยมา
เฮ้ยผมเจอ
ยิงมัน
regen แล้ว
เจอแล้วเหรอเยี่ยมมากไอ้นัท
แต่มันอ่านไม่ได้อ่ะมันเคยอ่านแล้วเปล่าวะ
เคยอ่านแล้ว
อันเก่าเปล่าคนละอันเปล่า
ไม่รู้มันอ่านแล้วอ่ะ
ไม่ใช่มั้ง
จะยิงโอ้ย
คนละอันแล้ว
ใหญ่
มันจะฆ่าเรา
เออ เออตาย
สงสัยเคยอ่านแล้วแน่เลย
เราอาจจะตาย เอามันตายแล้วเหรอ นี่ถ้าแป๊บไม่มีเรานะนัดไม่มีเรานะ รู้ไหมเป็นไง
เป็นไงครับ
สบาย
<laughs>
<laughs>
อะไรวะเนี่ย ที่นอนมีอันเดียวเหรอ
ชีวิตสบายกว่านี้เยอะถ้าไม่มีเราอะ